โจเหลือในโกนลูกวันจันทร์ถ่อมตั้งในค่ะ ตอนนาการค่ะ ยังกวางหวือกวางหวานะสุกสักจอมเมียวตีเฮาไหลเลือกไว้นะ หือเมียวตีตึกเฮ็ดตึกขึงตึกปองตึกสร้างอยู่นั่นไหน ไหลว่า มีหลายปัญหาปัญหามีกูลองลองค่ะอ่า เฮ็ดให้เฮาใน หูปปั่นอึนอึนใครเอาเนาะนะกิ่งใน ตอนการเงินค่ะ ตาออกมาป้ออ่ำกึด ลาดว่า อ่าเตอ่ำซื้อสังเย้าในเนาะ อ่า เตอ่ำจ่ายสังแทงเย้า ก้วยเฮ็ดอ่ำไรค้า นะ ปอตาหันว่ะหูถ่อมยินน่ะไหนก็จังปอ คมลิดลิดสันตินตินแนวค่ะเนาะอ่าเพราะว่าถงเงินโฮค้ากิ่งไหน ตอนป้ายอยู่ลีค่ะ เอ่อเฮอฟังสติลอง เลือดสูงค่ะอันเปิ้นฮ้องว่าตุยตูอันนั้นน่ะเลือดขึ้น อ่า โหเมาว่ะโหปั่นว่ะตาลายว่ะจำได้เนาะ เออไว้สตินำๆค่ะลองได้ ตอนตั้งหักอะ กวนมีกู เอ่อด้วยเหมือนขิงในเนี่ย เตไลยานไกลกันกำพองนะ กวยยังเอ่อตึกหักกันเปี้ยงกันหลีไว้อยู่ค่ะ กวนหลอดแล้วค่ะ อ่า เฮายั่งเล กึดลาด ยอมความลาดสู่อีกนึงนะ กอบยึงลาด ยึงว่นนำค่ะนะแค้นขำเจ้าค่ะเพราะลาดน้ำ ตอนสีกำเกี่ยวค่ะ ในลูกเหลือในไหนใกล้ๆสายปันอันเป็นสีเหลืองและสีส้มในก็ได้ เป็นน้ำต้อนพรดีตอนตะสู่เจ้าในค่ะอ๋อ ตอนการกำเกี่ยวค่ะ ถูกหลีไลมีน้ำหอมหาถาดจอยกำเกี่ยวในค่ะอ๋อเนาะ ในค่ะน้ำหอมอยู่กันนะนะ ตอนปันสติ อย่าลืมว่าการต้วยไปต่างเจ็ดลูกวันในในตอนตาก้นตั้งนำค่ะอำใจตาก็แล้วก็นึงพอสั่งเขาแคมแคมหมันแมนเอาลีลีแจงแรงเหมือนตาหันตาตัวเฮาหังขอในกับสืบเข้ามาคะแลเปิดจอยแถมอยู่ค่ะ เจ้งหือก็ฝากพี่น้องเขาจอยกันติ๊กไลค์ติ๊กแชร์ปันอาจารย์อีกนึงเดี๋ยวย้อนขอบใจอย่านำค่ะแต่เป็นแห้งเจอปันอาจารย์นั่นเฮ็ดสืบกว่าข้าวยาวตีหลำลองสังป้าเจอเขาจุดด้วยเปียต่างกาลากับสืบเข้ามาเลยตีหมายฟงศูนย์ หก ห้า หก หก เก้า เก้า สาม หก สาม ซ้ำทางกำหนึ่งค่ะ ศ ศูนย์ หก ห้า หก หก เก้า เก้า สาม หก สาม ไหนคะอ๋อนะเงาตุ้งตอนตาก้นเจ็ดลูกวันกูเลินเลินนะอาจารย์ได้เอาลงไว้ปันเต็มเต็มทนทนยาวค่ะอ๋อนะสั่งว่าตัวเหลียวเลยด้วยหันเงาตุ้งหูในไว้อยู่ไหนก็ขึ้นสืบเต็กเข้ามาด้วยในเพจอ่าอาจารย์ไรแทงอยู่ไหนคะนะก็เปิดว่าได้ลงไว้ปันเจี้ยหมดตั้งเจ็ดลูกวันยาวค่ะอ๋อนะฮะเมื่อในนะอาจารย์ย้อนเกิดยังไว้กันได้ก่อนค่ะทบยากันแทงเหม่อในเงาตุ้งโหนะนะมันแม่นข้าเฮาปอสละตื้นหลีเมืองไทยมาสูงค่า